สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่ผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2568 ของ AIS หรือวมจ ADVANC Info Service ค่ะ เราจะมาแกะดูข้อมูลจาก MD&A หรือคำอธิบายและบทวิเคราะห์ของผู้บริหารกันนะคะว่าตัวเลขต่างๆ เนี่ยมันบอกอะไรเรา และ AIS เขามองไปข้างหน้ายังไงบ้าง ภาพรวมเท่าที่ดูก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะคะ AIS ยังเติบโตได้ดีอยู่ค่ะ แม้ว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่ คนก็ระวังการใช้จ่ายมากขึ้น
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจคือการเติบโตเนี่ยมันมาจากธุรกิจหลักจริง ๆ นะครับ ทั้งมือถือ เน็ตบ้าน แล้วก็ลูกค้าองค์กรด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนว่าความต้องการเน็ตดีๆ คอนเทนต์ดีๆเนี่ยมันยังสูงอยู่ตลอด
ค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า เริ่มที่ภาพรวม Q368 ก่อนนะคะ รายได้รวมอยู่ที่ 54,362 ล้านบาท ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้น 4.1%ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า แต่ถ้าเทียบกับไตรมาส 2 ลดลงนิดหน่อย 3.0%ค่ะ
ครับ การโต year on year นี่มาจากทุกธุรกิจเลย แต่ที่ลดลง QOQ เนี่ยหลักๆ ก็มาจากรายได้ฝั่ง NTH นะครับ กับยอดขายเครื่องที่อาจจะ drop ลงจากไตรมาสก่อน
แต่ถ้าเราเจาะไปที่รายได้บริการหลักจริง ๆ เลยนะคะ ไม่นับพวกค่า ISC หรือส่วนที่ทำกับ NT ตัวเลขสวยเลยค่ะ 43,591 ล้านบาท โตขึ้นตั้ง 6.8%จากปีก่อน แล้วก็โต 1.4%จากไตรมาสก่อน อันนี้แหละค่ะ ตัวขับเคลื่อนสำคัญ
ครับ การที่รายได้หลักยังโตได้ดีแบบนี้ก็อย่างที่บอกครับ คือความต้องการใช้เน็ตดีๆ มันสูง บวกกับกลยุทธ์ AIS ที่เขาพยายามเพิ่ม value นะครับ ไม่ใช่แค่เน็ตอย่างเดียว อย่างการได้พรีเมียร์ลีก EPL มาเนี่ย ก็เป็นแม่เหล็กสำคัญเลย ช่วยได้เยอะทั้งรักษาลูกค้าเก่า ดึงลูกค้าใหม่
ค่ะ แล้วฝั่งกำไรล่ะคะ EBITDA เป็นยังไงบ้าง ตัวเลขอยู่ที่ 31,406 ล้านบาท โห โต 10%เทียบปีก่อนเลยนะคะ แล้วก็โต 3.8%เทียบไตรมาสก่อนด้วย ดันให้อัตรากำไร EBITDA สูงถึง 57.8%เลย
ใช่ครับ EBITDA นี่โตเด่นมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นแหละครับ แต่ปัจจัยสำคัญมากๆเลย คือการบริหารต้นทุนที่ดีขึ้น โดยเฉพาะต้นทุนคลื่นความถี่ครับ ที่มันลดลงชัดเจนเลย หลังจากหมดสัญญาเช่าคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์กับ NT ไป
อ๋อ ที่หมดสัญญาไปกลางปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ พอหมดสัญญาตรงนั้นก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแล้ว เปลี่ยนมาใช้คลื่นตัวเองที่ประมูลมาได้เต็มๆ
ซึ่งพอต้นทุนตรงนี้ลดกำไรสุทธิก็เลยพุ่งแรงเลยสิคะ Q3 อยู่ที่ 12,039 ล้านบาทค่ะ โต 37% YOY โต 9.6% QOQ แสดงว่าไม่ใช่แค่รายได้ดี แต่ข้างในก็จัดการได้ดีขึ้นด้วย แถมค่าใช้จ่ายการเงินยังลดอีก
ถูกต้องครับ การหมดภาระค่าเช่าคลื่น 2,100 จาก NT นี่เป็นเรื่องใหญ่เลย แล้ว AIS ก็เอาคลื่น 2,100 ที่ตัวเองมี มาใช้ด้วยเทคโนโลยี Super Block คือเหมือนเอามารวมกันให้กว้างขึ้น2คูณ30 เมกะเฮิรตซ์มันก็รองรับข้อมูลได้เยอะขึ้น เร็วขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพให้ลูกค้า แล้วก็ประหยัดต้นทุนให้บริษัทด้วย อันนี้บวกเต็มๆครับ
อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้ลองไปดูผลงานแยกตามธุรกิจกันบ้าง เริ่มจากธุรกิจมือถือก่อนเลยนะคะ รายได้ส่วนนี้ 32,837 ล้านบาทค่ะ โต 6.1% YOY แล้วก็ 1.3% QOQ ยังไปได้ดีค่ะ จำนวนผู้ใช้งานรวมก็เพิ่มนะคะ เป็น 46.3 ล้านเลขหมาย เพิ่มมาประมาณ 2.7 แสนราย เติมเงินเพิ่ม120,000รายเดือนเพิ่ม140,000กว่าๆแม้จะมีเรื่องยืนยันตัวตน Liveness แต่ก็ยังโตได้อยู่
ครับ แสดงว่าเขาเน้นลูกค้าคุณภาพจริง ๆ แล้ว ARPU เฉลี่ยรวมก็ขยับขึ้นด้วยนะครับ เป็น 234 บาทต่อเดือน โต 5.2% YOY นะครับ แล้วก็ 0.5% QOQ ที่ดีขึ้นนี่มาจากฝั่งเติมเงินเป็นหลักเลย กลยุทธ์เน้นคุณค่าน่าจะเริ่มเห็นผล ส่วนรายเดือน ARPU อ่อนตัวลงนิดหน่อย อาจจะเพราะปัจจัยฤดูกาลเรื่องโรมมิ่งบ้างครับ
แล้ว 5G ล่ะคะ คนใช้เยอะขึ้นไหม
อย่างแรงต่อเนื่องเลยค่ะ ผู้ใช้ 5G ตอนนี้ 15.8 ล้านเลขหมายแล้ว โต 36% YOY โต 13% QOQ คิดเป็น 34%ของลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับ 1 ใน 3 เลย ส่วนการใช้ Data หรือ VOU ก็พุ่งไป 33.2 กิกะไบต์ต่อคนต่อเดือน โต 11% YOY ครับ
ค่ะ การเติบโตของ 5G นี่สะท้อนคุณภาพโครงข่ายเขาเลยนะ ที่ครอบคลุมประชากรไป 95%แล้ว บวกกับกลยุทธ์ที่เน้นให้คนเห็นประโยชน์จากการใช้ 5G จริง ๆ ทั้งความเร็ว คอนเทนต์พิเศษต่างๆ มันก็จูงใจให้อัปเกรด
ครับ ไปต่อกันที่เน็ตบ้าน AIS Fiber บ้างนะครับ รายได้ส่วนนี้ก็โตดีเหมือนกัน 8,189 ล้านบาท โต 10% YOY โต 3.1% QOQ ลูกค้าเน็ตบ้านรวม 5.2 ล้านรายแล้ว เพิ่มมาอีก 68,000 ราย ครับ เน็ตบ้านก็น่าสนใจ นอกจากลูกค้าเพิ่ม ARPU ก็เพิ่มด้วยนะ เป็น 528 บาทต่อเดือน โต 4.6% YOY 1.8% QOQ อันนี้มาจากการเน้นแพ็กเกจที่ราคาสูงขึ้น ให้ value มากขึ้น แล้วก็ขายบริการเสริมอื่นๆ พ่วงไปด้วย พวกกล่องดูทีวี คอนเทนต์ smart home อะไรพวกนี้
แล้วเรื่องการรวมกับ TTTB หรือ 3BB เดิมมีอัปเดตไหมคะ
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่กำลังเร่งรวมระบบ IT ต่างๆ ให้เป็นระบบเดียวกันอยู่ครับ คือมันเป็นงานใหญ่พอสมควรเลย เขาคาดว่าจะรวมเสร็จเรียบร้อยจริง ๆ ก็น่าจะช่วงครึ่งแรกปี 69 นู่นเลยครับ คงต้องรอดูว่าพอรวมกันแล้ว Synergy มันจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ ต่อกันที่ธุรกิจลูกค้าองค์กร กลุ่มนี้ก็มาแรงนะคะ รายได้ไม่รวมมือถือ 2,076 ล้านบาท โตตั้ง 14% YOY โต 5.3% QOQ
ครับ ธุรกิจองค์กรนี้ได้อานิสงส์จากเทรนด์ Digital Transformation นะครับ บริษัทต่างๆ ยังลงทุนต่อเนื่อง แล้วก็การที่พวกผู้บริการ OTT ใหญ่ ๆ ระดับโลก พอมาลงทุนในไทยมากขึ้น ก็ต้องการบริการเชื่อมต่อข้อมูล EDS กับบริการ Cloud ซึ่ง AIS ก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไป
สุดท้ายคือธุรกิจขายเครื่องกับซิมค่ะ รายได้ 8,951 ล้านบาท โต 8.7% YOY แต่ลดลง 9.4% QOQ อันนี้ดูสวนทางกันนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ที่โต YOY ก็เพราะกลยุทธ์ค้าปลีกบวกกับ iPhone 17 เปิดตัวช่วงกันยาพอดี แต่ที่ลด QOQ เนี่ย เพราะ Q2 68 ฐานมันสูงผิดปกติครับ ตอนนั้นมีข่าวลือเรื่องภาษีนำเข้า คนเลยแห่ซื้อตุนกันไปก่อน พอ Q3 ยอดขายก็กลับมาปกติ เลยดูเหมือนลดลงเทียบกับ Q2
อ๋อ กระจ่างเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องอื่นๆบ้าง มีเหตุการณ์สำคัญอะไรไหมคะในไตรมาสนี้ แล้วสถานะการเงินโดยรวมเป็นยังไงบ้าง มีเรื่องจ่ายค่าคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์งวดแรกไป เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม 60 ค่ะ แล้วก็ข่าวใหญ่เรื่องร่วมทุนตั้ง Virtual Bank ชื่อธนาคาร Clicks ที่ AIS จับมือกับ KTB และ PTTOR อันนี้ AIS ถือหุ้น 39%ผ่าน Holding ล่าสุดก็ใส่เงินลงทุนงวดแรกไปแล้ว 175.5 ล้านบาท
ครับ มาดูสุขภาพการเงินกันหน่อย อัตราส่วนสภาพคล่องหรือ current ratio อยู่ที่ 0.3 เท่า อาจจะดูต่ำหน่อยนะครับ ลดลงจาก Q2 บ้าง หลังจ่ายปันผล แต่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริง ๆ ยังถือว่าแข็งแกร่งครับ ไม่น่าห่วง ส่วนเรื่องหนี้สิน อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อ EBITDA ซึ่งรวมพวกสัญญาเช่าใบอนุญาตคลื่นด้วย อยู่ที่ 1.9 เท่า ถือว่าทรงๆจากไตรมาสก่อน แล้วก็ลดลงจาก 2.3 เท่า year over year นะครับ ตัวนี้ยิ่งต่ำยิ่งดี ซึ่งเป้า AIS เขาคุมไว้ไม่เกิน 2.5 เท่า ก็ถือว่ายังสบายๆครับ
แล้วความสามารถในการจ่ายหนี้ล่ะคะ
ดูดีเลยครับ Interest coverage ratio สูงถึง 15.1 เท่า แปลว่ากำไรเนี่ยมากกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย 15 เท่า สบายๆ ส่วน DSCR ก็ 2.0 เท่า สะท้อนว่ามีเงินสดพอจ่ายหนี้ได้ดี อีกตัวที่น่าสนใจคือวงจรเงินสดหรือ cash cycle ลดลงเหลือ 24 วัน จาก 29 วันปีก่อน แสดงว่าบริหารจัดการเรื่องเก็บเงิน จ่ายเงินได้ดีขึ้น หมุนเงินเร็วขึ้นครับ
สรุปภาพรวมเข้าเดือนแรกของปี 68 ก็คือ รายได้บริการหลักโต 6.7% EBITDA โต 8.5%กำไรสุทธิโตแรง 30% YOY ถือว่าเด่นมาก แล้วทางผู้บริหารมองข้างหน้าปี 68 ที่เหลือ กับปีต่อๆไปยังไงบ้างคะ กลยุทธ์หลักๆ คืออะไร เป้าหมายทั้งปี 68 ยังเหมือนเดิมนะคะ คือรายได้บริการหลักโต 4-6% EBITDA โต 4-6%ซึ่ง 9 เดือนแรกนี้ทำได้เกินเป้าไปแล้ว
ครับ
กลยุทธ์หลักๆ ก็ยังโฟกัสที่ธุรกิจเดิมครับ มือถือก็ต้องรักษาคุณภาพเครือข่ายผลักดัน 5G ต่อไป แล้วก็หาบริการเสริมคอนเทนต์ดีๆ อย่าง EPL มาเพิ่มมูลค่าเรื่อยๆ เน็ตบ้านก็ขยายฐานลูกค้าไปพื้นที่ใหม่ๆ แล้วก็พยายามเพิ่ม ARPU ด้วยนวัตกรรม Package Content แล้วก็ใช้ประโยชน์จากโครงข่ายเดิม รวมกับของ TTTB ให้เต็มที่ ลูกค้าองค์กรก็เน้นบริการเชื่อมต่อกับ Cloud แล้วก็ Solution 5G สำหรับภาคธุรกิจครับ ตอบโจทย์ Digital Transformation
ส่วนงบลงทุน CapEx ทั้งปี 68 ตั้งไว้ 26,000-27,000 ล้านบาท ใช้ไปแล้ว 9 เดือนประมาณ 1.6 หมื่นล้าน ก็เน้นปรับปรุงเครือข่าย รวมระบบ TTTB แล้วก็เอาสายลงดินค่ะ
ครับส่วนปันผลนโยบายเดิมครับ จ่ายไม่ต่ำกว่า 70%ของกำไรสุทธิ ปีละ 2 ครั้ง ดูตามความเหมาะสมของกระแสเงินสด แผนลงทุนต่างๆ
ก่อนจะสรุปมีอีกเรื่องที่ AIS พูดถึงเยอะเหมือนกัน คือเรื่องความยั่งยืนหรือ ESG นะคะ
ใช่ครับ เป็นเทรนด์ที่องค์กรใหญ่ ๆ ให้ความสำคัญกันหมด AIS ก็มีเป้าชัดขึ้นอย่างลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก Scope 1 และ 2 Intensity ลง 25%ภายในปี 2573 เทียบกับปีฐาน 67
แล้วเขาทำอะไรบ้างคะเพื่อให้ได้ตามเป้านี้
ก็หลายอย่างครับ ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานในอุปกรณ์ต่างๆ ระบบระบายความร้อน เปลี่ยนเป็น LED ใช้รถ EV เพิ่มพลังงานหมุนเวียนอย่างโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีโครงการอื่น ๆ อีก เช่น สัญญาณยืดเวลาโลก จัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-waste มีศูนย์ 1185 รับแจ้ง SMS หลอกลวง มี1ก็เป็ด ELS ช่วยระบุตำแหน่งฉุกเฉิน พวกนี้ก็เป็นเรื่องดี ๆ ที่ช่วยสังคมครับ
ซึ่งผลงานด้านนี้ก็ได้รับการยอมรับด้วยใช่ไหมคะ เห็นได้เรตติ้งดีๆ จากหลายที่เลย
ครับ ทั้ง MSCI FTSE for Good SET ESG ก็ได้ระดับดี การทำเรื่อง ESG มันสะท้อนการบริหารความเสี่ยง แล้วก็ความยั่งยืนระยะยาวด้วยครับ
ตัวเลขออกมาดีมาก
โดยเฉพาะกำไรที่โตเด่นเลยนะคะ หลักๆ ก็มาจากการบริหารต้นทุนได้ดีขึ้นเยอะ โดยเฉพาะเรื่องคลื่น NT ที่หมดภาระไป ขณะที่รายได้จากธุรกิจหลักทุกส่วนก็ยังโตได้ดีอยู่
ใช่ครับ ผลงานดีกลยุทธ์ก็ดูชัดเจน แต่ถ้าให้มองไปข้างหน้า
ก็มีคำถามชวนคิดเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลย ความท้าทายใหม่ๆ จะมีอะไร การแข่งขันจะกลับมารุนแรงไหม คนจะปรับการใช้จ่ายยังไง ถ้าเศรษฐกิจยังทรงๆ แล้วธุรกิจใหม่อย่าง Virtual Bank เนี่ย มันจะสร้าง S-curve ใหม่ให้ AIS ได้จริงไหม มากน้อยแค่ไหน แล้วเมื่อไหร่จะเห็นผล รวมถึงการรวมกับ TTWB จะสร้าง Synergy ได้ตามคาดหรือเปล่า จะบริหารจัดการความซับซ้อนต่างๆ ได้ดีแค่ไหน พวกนี้เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันยาวๆครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ชวนให้ติดตามกันต่อจริง ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยเจาะลึกข้อมูล ADVANC กัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ